สวัสดีค่ะ วันนี้ผักในสวนเจ๊วานยังอยู่ครบนะคะ ใครสนใจสั่งได้ค่ะ มะละกอตัดไปแล้วเมื่อคืน สวยๆยังมีอยู่ครบค่ะ วันนี้ รดน้ำแต่เช้า รดน้ำผัก พอเราแต้มผักหน้าหนาวลงค่ะ คะน้าผักคะน้านี่ ต้องแต้มได้แล้ว โอ้ยดอกไม้นี่ โตไวโตว่องจริงๆ โตใหญ่ไว ดกมากเมื่อกี้เห็นกุ้งเห็นปู เดี๋ยวพามาดูปูกันค่ะ มีกุ้งไปไหนแล้วเมื่อกี้ตัวใหญ่สีแดงเลยค่ะ น้ำที่นี่สะอาดมากนะคะ เจ๊ใช้น้ำนี่แหละเลยค่ะ รดผักค่ะ สะอาดไม่ต้องกลัว เพราะมันออกจาก บาดาลแท้งสีขาวๆนี่ค่ะ ออกจากตรงนี้เลย เพราะมันอยู่ใกล้กับสวนค่ะ เป็นจุดแรกที่ผ่านเลยค่ะ นี่ดูสิคะปูเห็นกล้ามเนี่ย นี่ตายนี่ตัวนะ คนอื่นเขามาจับเอาไปกินค่ะ น้ำมันสะอาด ที่เจ๊เห็นกุ้งตัวใหญ่ไปไหนกุ้งแดง กุ้งสีแดง มันจะเดินกันเลาะๆทำเนี้ยค่ะ เดินเลาะเดี๋ยวนะดูปู นี่ค่ะ ใสสะอาดมาก ปู นี่อีกค่ะเยอะแยะเลยปู เดินนี่อีกตัว ตัวนั้นโยนไปแล้วเดี๋ยวหากุ้งเมื่อกี้เห็นกุ้ง กุ้งก็จะเดินตรงนี้เป็นแถวๆค่ะ นี่ ไหนๆก็ลงมาแล้วลอกเนี่ยมัน เนี่ยเราต้องลอกเรื่อยๆกับน้ำก็ติดขึ้นไปก็สงสารอยู่ แต่ก็ทำความสะอาดลอก เอาวิ่งไปแล้ว วิ่งไปทางโน้นนะ ถ้าเราลอกไว้ประจำเนี่ยนะ มาถึงหน้า ทำจริงๆเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาลอกมากมายอะไร ลอกอย่างนี้เต็ม ลอยไปโน่นนะ ลอกแล้วมันจะสะอาด นี่จะพามาดู พาดูกุ้งกันค่ะ ถ้าหายไปไหนเมื่อกี้ ที่เห็นเดินกันเป็นแถวๆเจ๊เดินไปเอากล้องมาแค่นั้น <laughs> เอาโทรศัพท์มือถือมาหายไปเลย คงเดินไปทางโน้นแล้วมั้ง แอบไปทางโน้นนะ มันจะเดินแถวริมๆเนี่ยค่ะ ลูกน้องเคยเจอโวยวายโอ้โหกุ้งตัวโต หายไปแล้ว มีแต่ปู นี่ดู นี่กบญี่ปุ่นนะคะนี่ มันจะมีตามนี้แหละเยอะแยะ ที่นี่มีทั้งหมูป่า ขนาดติดหมู่บ้านเนี่ยมีหมูป่า แต่ว่าตัว เก้งฟางไม่มีนะ มีแต่หมูป่าแค่นั้น หมูป่าแล้วก็ตัวอะไร ชะมด น่าจะเป็นตัวชะมดนะ มันทันบุกิ อยู่ในสวนนี่แหละ มา กินผักกินหญ้า แทบไม่น่าเชื่อนะคะ หายไปไหนมาแล้วกุ้ง อุ้ยจ้ะ น้ำใสแจ๋วนะ เราลอกคลองมาถึงนี้ จริงๆเจ๊จะต้องลอกไปถึงโน้นเลยนะ ถึงตรงมุมนะที่มีรถวิ่งนั่นน่ะ นั่นน่ะ บริเวณที่เจ๊จะต้องดูแล ดู มีข่าด้วยนะคะ ข่าต้นข่า ออกหัวเต็มเลย ยังไม่ได้ขุด ถ้าขุดเดือน 11ขุดแล้วปีหน้าเราก็ นี่ ดูสิคะ อันนี้เจ๊ยัง ตรงนี้เจ๊ยังไม่ได้ลอกดู พอลอกแล้วน้ำมันจะใส <coughs> ใสแบบนี้เลยนะคะนี่ น้ำจะใส ใสแจ๋ว นี่ ดูโคนขาค่ะ ออกหัวเต็ม เดี๋ยวนี้ข่าตะไคร้ แพงทุกอย่างเลยค่ะ กระชายแพงมาก ตะไคร้เจ๊ปลูกเองค่ะ ข่าก็ปลูกเอง ไม่ต้องซื้อเขากิน มีแบ่งขายบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าอย่างกับร้านพี่สาวขายเป็นอาจินอย่างนั้น เราก็ต้อง สั่งมาจากประเทศไทยค่ะ อันนี้ ลอกไป เจ๊ลอกไปแวบๆแวบๆนี่ ดูสิว่ากุ้งมันไปไหน กุ้งตัวใหญ่ๆ แดงสีแดงๆ กุ้งสีแดงๆเนี่ย คงจะกุ้งไม่ไปไกล มันไปไหน มันรู้ว่าเจ๊จะกวนมันมั้ง ไปแล้ว มันจะเดินเลาะเลาะเลาะไม่งั้นมันก็จะมุดเข้าไป มุดเข้าไปในหญ้าในน้ำเนี่ย เนี่ย ขึ้นแล้วไม่ลงแล้ว ดูนี่ FC ดูสิคะ ต้นไม้ญี่ปุ่นเจซื้อมา ได้2 เดือน3 เดือนดูสิออกดอกสวยมากเลยค่ะ สวยแบบนี้ประเทศไทยก็มีนะคะ แต่นี่ต้นเตี้ยเจ๊ก็เห็นตอนเด็กๆแต่สีจะไม่สวยขนาดนี้ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ พาเดินชมสวนเจ ใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มาติดตามชีวิตคนไทยในประเทศญี่ปุ่น ว่าอยู่กันแบบไหนอยู่กัน แบบไม่ได้สบายอะไรมากมายนะคะ อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ธรรมดา นี่ วันนั้นชำตัดกิ่ง มันชำไว้ ยังไม่พอค่ะ ขอบคุณค่ะ